ลุกขึ้นมาไปเอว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 ไปถ้ามันจะปิดจว่ะอ่ามันจะปิดเลยใช่เพาะตอนนี้ใครที่ยังไมรีบชำรเงินนะรีบเลยเข้าแล้วหลาที่เินแล้วไม่ก็รีบมาเลยนเพราะว่าทูบเิในการนีาของมันโขนาดนั้นเลยเดี๋ไม่ แต่ผมทำได้จริงๆผมทับเฟิไหนรีมองลงจ้าเวลานี่แบบคอยมองลงพีมม่มตากี่โมี่ว่าเราต้องพอก่อนครับกรใช้ที่หีบขนตานาะไม่ผนมไม่ใช้หนี่ขนตาใช้หช่าเออผิวชุ่มชืน้นเลยน<อ>ี่ดูคนเฟิลนในการหนีบขนตาของเขา